ขอแจมแจม
ที่สุดแล้วตอนนี้
เธอมา support
กำลังกำลังจะเล่นโรมมิ่ง หืม ใครเอารูนที่อะไรมาใส่ให้กูเนี่ย
<laughs>
ใช่เหรอ ชิบหายแล้วปอ
ไม่เธออย่ามาอ้าง
กูเปลี่ยน กูเล่นมาหลอดรูนอะไรก็ไม่รู้
<laughs> รุนแครี่
ที่กูว่าใช่เหรอปอ กูไม่ได้อ่านนะเหมือนกูใส่รูนเอเลนดอร์ กูเห็นแวบๆไปแค่เหมือนเอเลนดอร์กำลังดูพลังแฝงอยู่
เนี่ยเราโยนอย่างเงี้ย
ไม่ได้โยน เชื่อเราเด
เด
ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ
ปะ
ไม่ต้องออกก็ได้มั้งของโรมอะ
ได้หมดได้หมด ฮันแน่แวน เจออลิสอีกอะ ไหมกับ
มาแกงก้ามา
ตามไม่ทัน ไม่ใช่มาแกงก้าเตียวเซียน เธอคิวมัน
คิวใคร
อือ
ให้กูคิวใคร
ตาย
ให้กูคิวใคร
เธอแค่
ไม่เป็นไรอยู่ข้างนอก ที่สุดเวล่ะ
สามสองก็ยังโอเค มันปาถึงได้ไงวะ
ปอตันปอตัน
แป๊บนึง ตันไม่ได้ดีเลย แลกกับแวนไป
ปอตัน
ตันตันตัน
ตันเร็วล่วงไปแล้ว ตันตันตันโอ้โหตัน
ถ้าเราขอโทษเธอจะ
สตันสตันสตันแล้วโอ้โห ไม่ดูเลยกูดาบหลุดมือไปแล้วเนี่ย
น้องขอโทษจะให้อภัยไหม น้องน้องมองแต่เป้าหมาย และไม่คิดจะมองย้อนกลับ
ไม่คงไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
น้องโท
ตันได้ปะตันได้ปะ
ตันได้ตันได้ตันใคร
เฮ้ยโอ้สักตัว ตัวอะไรมาวะ
มาเก่งก้า ช่วย
ช่วยทำคลิปหน่อยนะ คลิปที่อะไร
ไม่รู้สิ
ที่อะไรวะ อยากได้อุ้ยมาหลายตัว อ๋อเข้า
อุ๊ปส์ อื้อหือ ขี่เล่นมา ฉันตาย ฉันตาย เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นมีรูบูต้องตัดเลือดไหม
ตัดตัด
ขอออกตีเร็วก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่เจอรูบูอยู่แล้ว
ดูดูด้วยดูบูแม่งเก่งว่าถ้าไม่เก่งก็ไม่ต้องออก
<laughs> เอานะ ไม่เก่งก็
ถ้าแม่งเก่งต้องออก
ไม่เก่งก็จะได้กดไง อันแน่ถูกแล้ว
เอ้า ดูก็ไม่ได้
เออ อุ้ยควีเลน
ชูเลนวะ
สงบเสงี่ยมอยู่ในป้อมดีกว่า ช่วยน้องด้วย
เฮ้ยเล่นมาหลอดใส่แท้งไม่ต้องกลัว
ช่วยน้องด้วย มันไม่ได้ล้วงเธอนี่
มาแล้วชูเลนมาแล้วชูเลนมาแล้วถอยถอย ถอย ออกไม่ได้อือหือ
ออกไม่ได้ ช่วยด้วยออกไม่ได้
ได้มังกรแล้ววะ
ได้เขาใส่อันตีไป
ทำไมเสียชีวิตกูอย่างเดียวเลยอะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายกันยับเลยวะ
ขอโทษไม่ได้ดู
อะไรอะไรคือช่วยทำคลิปหน่อยค่ะหน่อยนะ
ไม่รู้ ทำก็ทำไปดิ
ไปชิโป๊ะ
แข็งแข็งแข็ง
เอาเอาเอา พอเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
โหเยอะถอยถอย แวนแม่งโหดละ แวนแม่งห้าตัวละ
ๆอ่านแชทก่อนนะ ดูจากทรงไม่ต้องออกเลือดหรอก
ไม่
ไม่ต้องออกตัดเลือดหรอก
ช่วยทำคลิปหน่อยโดนโดนไปสองตัวแล้ว
เราว่ามันน่าจะหมายถึงยาคิวมันปะ เธอเปิดปลาย โอเค ตัดเลือดไม่ต้องออก
พอตันเลยอืมพอตันเลย
เอ้ยเธอใครมา
กว่าพวกมึงจะมางาก็ไม่แล้ว
skill ulti อลิสมันมี damage ด้วยเหรอ
มี
จริงเหรอ
มีมี
กำลังไปนะ
อะไรของมันวะลิลิโป้เนี่ย
อ้าว ใครไปบล็อกมันน่ะ
รำคาญ
<laughs> เธอเหรอ
ปาไม่ได้บล็อก
อ๋อ
มันไม่ได้คนอย่างนั้นนะ
เราก็ <laughs> เราก็อยากรู้ว่าคลิปอะไร
มันว่าเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ปลดบล็อก อ๋อ อ้าว ฝาก ฝาก
เซอร์วิสหกเก้า
อืม ชื่อไม่น่าทำเกี่ยวกับเกม
ชื่อมึงไม่น่า ไม่น่ายำเขียวเขียว
<laughs> ชื่อไม่น่าทำเกี่ยวกับเกมอ่ะ
โอ้โห มันแกงกล้าไม่เห็นเหรอวะเลยไง อ๋อจดใจจดจ่ออยู่กับลิโป้ เอาเอาเอา อันนี้นี่ก็มัวแต่พิมพ์ อะไรวะเนี่ย
ไอ้นั่นมัวแต่พิมพ์ไอ้นี่มัวแต่อ่าน
<laughs> ปวดใจเลยมาหลอดห้าตัวแล้วเนี่ย
<laughs>
มันไม่เอาแล้วมันไปข้างนี้แล้ว
อืมอยู่นู่นอยู่นู่น ลิปโป้ <laughs> นี่หว่า เอ้าเธอมันไม่ตาย
ในต๊อกตอกนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ่ะแล้วมึงให้มาหลอกฟันบ้านนะกูบอกเลย มึงก็รู้มาหลอกกูไม่เคยธรรมดา
เอาเธอเดี๋ยวเราสวนอลิสแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs> อุตส่าห์รีบเดินกลับมาช่วย คือยังไงโบกมือทักทายเฮ้ยพวกหวัดดีอย่างเงี้ย
ต่างคนต่างสวนแล้วก็ไม่มีใครคิดจะทำอะไรกันและกัน อลิสโคตรน่ารักเลย จุเจือด เตือเตือเตือมา อุ๊ย
เรียบร้อย
โอเคคือ
กลัวไหม กลัวไหม ไม่ต้องกลัวแล้วรุ่นเนี้ย
เอ้ย <laughs> เดี๋ยว
ไม่ต้อง
แล้วจะไปไหน
<laughs> ไม่ต้องกลัวแล้วรุ่นเนี้ย ฟิกให้ไวเลย
ถ้าถ้าเธอบอกว่าฮะ
อ๋อ กูรู้สึกไหม ว่ากูฟันกูฟันโหดกับมึงตีธรรมดา
อย่ามาบูลลี่น้อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งกูตีเป็น true damage นะเว้ยปอ
อย่าบูลลี่
ไม่ได้หนี ตายตายตาย
จุเจือด อย่างน้อยก็ไม่ใช่เพราะคอนป่ะล่ะ
ไม่เกี่ยวเลย ดีทีมเทพถ้าทีมไม่เทพก็คอนทำเรื่องเหมือนกันในเกมเนี้ย
ว้าว ลูบูมัวแต่พิมพ์ อย่างน้อยเราก็ฝันดีวะ
แล้วช่วยช่วยทำคลิปคลิปเหี้ยอะไรคลิปในช่องช่องไหนก็ไม่รู้ก็ไม่บอกกูสักอย่าง
ช่อง ช่องนั้นไงเธอเซอร์วิสหกเก้า
ช่องอะไรนะ
เซอร์วิสหกเก้า
ไม่ใช่มันช่องมันอยู่ใน YouTube หรือช่องมันอยู่ในไหน
อยู่ในติ๊กต็อก
อ๋อ TikTok
อือ
แป๊บนึงกูไปเปิดก่อน TikTok Service
มีเอสด้วยปะ
อ่ะ search ดูให้ มีมี เซิร์ฟ C L S C S เฮ้ยมีจริง
เหรอ
อืมเป้าหมายคือ สิบเค ผู้ติดตาม
<laughs>
อ่ะแคปจอ